สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel ของเรากันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เจมี 35 ซิทคอมของไทยในวัยเด็กที่คิดถึงมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ จะมีเรื่องอะไรกันบ้างนั้น เชิญไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ อันดับที่ 1 สามหนุ่มสามมุม ออกอากาศเมื่อปีพ.ศ 2534 อันดับที่ 2 กลิ้งไว้ก่อนพ่อสอนไว้ ออกอากาศเมื่อปีพ.ศ 2534 อันดับที่ 3 คู่ชื่นชุลมุน ออกอากาศเมื่อปีพ.ศ 2536 อันดับที่ 4 สนทนาประสาจน ออกอากาศเมื่อปีพ.ศ 2537 อันดับที่ 5 บ้านไร่ชายทุ่ง ออกอากาศเมื่อปีพ.ศ 2537 อันดับที่ 6 หกตกไม่แตก ออกอากาศเมื่อปีพ.ศ 2538 อันดับที่ 7 น้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์ ออกอากาศเมื่อปีพ.ศ 2539 อันดับที่ 8 ระเบิดเถิดเทิง ออกอากาศเมื่อปีพ.ศ 2539 อันดับที่ 9 พี่ชายที่แสนดี ออกอากาศเมื่อปีพ.ศ 2540 อันดับที่ 10 ก่อนบ่ายคลายเครียด ออกอากาศเมื่อปีพ.ศ 2540 อันดับที่ 11 คู่คนละขั้ว ออกอากาศเมื่อปีพ.ศ 2544 อันดับที่ 12 เฮงเฮงเฮง ออกอากาศเมื่อปีพ.ศ 2545 อันดับที่ 13 บางรักซอยเก้า ออกอากาศเมื่อปีพ.ศ 2546 อันดับที่ 14 โคกคูณตระกูลไข่ ออกอากาศเมื่อปีพ.ศ 2546 อันดับที่ 15 เป็นต่อ ออกอากาศเมื่อปีพ.ศ 2547 อันดับที่ 16 บุญดีผีคุ้ม ออกอากาศเมื่อปีพ.ศ 2548 อันดับที่ 17 หนุ่มมิตรชิดใกล้ ออกอากาศเมื่อปีพ.ศ 2549 อันดับที่ 18 เทวดาสาธุ ออกอากาศเมื่อปีพ.ศ 2549 อันดับที่ 19 บ้านนี้มีรัก ออกอากาศเมื่อปีพ.ศ 2549 อันดับที่ 20 ผู้กองเจ้าเสน่ห์ ออกอากาศเมื่อปีพ.ศ 2550 อันดับที่ 21 นัดกับนัด ออกอากาศเมื่อปีพ.ศ 2550 อันดับที่ 22 ผีเพี้ยนโฮมเต็น ออกอากาศเมื่อปี พ.ศ. 2550 อันดับที่ 23 รักต้องซ่อม ออกอากาศเมื่อปี พ.ศ. 2550 อันดับที่ 24 ตลกหกฉาก ออกอากาศเมื่อปี พ.ศ. 2550 อันดับที่ 25 รักริทึ่ม ออกอากาศเมื่อปี พ.ศ. 2551 อันดับที่ 26 คู่กิ๊กพริกกะเกลือ ออกอากาศเมื่อปี พ.ศ. 2551 อันดับที่ 27 มหาชนชาวแฟลต ออกอากาศเมื่อปี พ.ศ. 2551 อันดับที่ 28 มรดกบันเทิง ออกอากาศเมื่อปี พ.ศ. 2551 อันดับที่ 29 เฮฮาหน้าซอย ออกอากาศเมื่อปี พ.ศ. 2551 อันดับที่ 30 เซนสื่อรักสื่อวิญญาณ ออกอากาศเมื่อปี พ.ศ. 2551 อันดับที่ 31 เนื้อคู่ประตูถัดไป ออกอากาศเมื่อปี พ.ศ. 2551 อันดับที่ 32 หลวงตามหาชน ออกอากาศเมื่อปี พ.ศ. 2553 อันดับที่ 33 เนื้อคู่อยากรู้ว่าใคร ออกอากาศเมื่อปี พ.ศ. 2553 อันดับที่ 34 ลูกพี่ลูกน้อง ออกอากาศเมื่อปี พ.ศ. 2555 อันดับที่ 35 ยีนเด่น ออกอากาศเมื่อปี พ.ศ. 2557 ก็จบกันไปแล้วนะคะกับ 35 ซิทคอมของไทยในวัยเด็กที่คิดถึง เพื่อนๆทันเรื่องไหนกันบ้าง หรือชอบเรื่องไหนเป็นพิเศษ อย่าลืมคอมเมนต์บอกเจด้วยนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปแนวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ EP หน้าเจจะมาจัดอันดับเรื่องอะไร โปรดรอติดตามรอรับชมกันได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้เจต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ สวัสดีจ้า